Audio Jungle. Audio Jungle.
อาเซียนเป็นอาณาบริเวณที่เป็นหลักแหล่งของสามศาสนา คือ ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม โดยศาสนาพุทธเป็นที่นับถือของประชาชนในกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขง คือ ไทย เวียดนาม ลาว และกัมพูชา รวมทั้งพม่า ส่วนศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติของฟิลิปปินส์ ซึ่งอาจถือได้ว่าเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ รวมทั้งเป็นประเทศที่ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก มีความเข้มแข็งและมีอิทธิพลต่อจิตวิญญาณของผู้คนเป็นอย่างมาก ขณะที่อินโดนีเซียเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังมีประเทศมาเลเซียและบรูไนที่นับถือศาสนาอิสลามด้วย นอกจากนี้ในกลุ่มประเทศอาเซียนยังมีผู้ที่นับถือศาสนาฮินดู ศาสนาซิกข์ ความเชื่อท้องถิ่นที่นับถือผี วิญญาณ รวมถึงจื๊อและเต๋า ต่างก็มีอิทธิพลต่อประเพณีและความเชื่อของคนในอาเซียนด้วยเช่นกัน ศาสนาคริสต์นับเป็นศาสนาสากลศาสนาหนึ่งที่ผู้คนในกลุ่มประเทศอาเซียนนับถือมากกว่าร้อยปี ซึ่งมีโบสถ์เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวคริสต์ ศาสนาคริสต์แบ่งออกเป็นสามนิกายใหญ่ๆได้แก่ โรมันคาทอลิก ออร์โธดอกซ์ และโปรเตสแตนต์ ศาสนสถานของศาสนาคริสต์หมายถึงอาคารหรือสถานที่ที่ผู้นับถือศาสนาคริสต์มารวมกันเพื่อประกอบพิธีหรือทำศาสนกิจร่วมกัน นิกายโรมันคาทอลิก จะเรียกศาสนสถานของตนว่าโบสถ์ โบสถ์ในนิกายนี้จะตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมยุโรป ประดับประดาด้วยรูปปั้นต่างๆอย่างสวยงาม สำหรับนิกายโปรเตสแตนต์จะเรียกศาสนสถานของตนว่าคริสตจักร อาคารของคริสตจักรจะเน้นความเรียบง่ายเหมือนอาคารทั่วไป ไม่เน้นรูปเคารพหรือรูปปั้น อาจจะมีไม้กางเขนเล็กๆ เพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงถึงอาคารทางด้านศาสนกิจเท่านั้น ซึ่งในที่นี้เราจะนำเสนอมารยาทในการใช้ศาสนสถานของนิกายโรมันคาทอลิก และนิกายโปรเตสแตนต์ หนึ่ง ทำความเคารพก่อนเข้าศาสนสถาน
And those of the whole world for the
สอง ตั้งใจประกอบพิธี
sorrowful passion.
สาม ห้ามสูบบุหรี่
For the sake
สี่ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในศาสนสถาน ห้า สามารถสวมรองเท้าเข้าศาสนสถานได้ หก ห้ามสวมชุดกีฬาที่มีลักษณะขาสั้นหรือแขนกุด เจ็ด ห้ามสวมหมวกเข้ามาในศาสนสถาน แปด ห้ามสวมกางเกงขาสั้นหรือเสื้อแขนกุด เก้า ห้ามทำลายทรัพย์สิน
Of his sorrowful passion,
สิบ ห้ามส่งเสียงรบกวนผู้อื่น
on us and on the whole world. For the sake
สิบเอ็ด รักษาความสะอาด
sorrowful passion,
สิบสอง ไม่อนุญาตให้นำเครื่องดื่มและอาหารเข้ามาในศาสนสถาน
For the sake
สิบสาม ห้ามทะเลาะวิวาท สิบสี่ ห้ามขึ้นพระแท่น สิบห้า ห้ามลักขโมย
For the sake
สิบหก ห้ามแสดงความรักจนเกินงาม สิบเจ็ด ห้ามวางเท้า
and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy.
ในฐานะที่เราเป็นผู้ร่วมพิธี เราควรปฏิบัติตัวให้เหมาะสม ไม่แสดงพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ และปฏิบัติตามคำกล่าวของผู้ประกอบพิธีกรรมอย่างเคร่งครัด เมื่อพิธีสุดท้ายของการแต่งงานสิ้นสุดลง ต่อจากนั้นคือ การโยนดอกไม้ของเจ้าสาวที่หน้าโบสถ์ ซึ่งจะมีเพื่อนเจ้าสาวรวมทั้งบรรดาสาวโสดมารอรับ เพื่อที่จะได้ช่อดอกไม้ ซึ่งเชื่อกันว่าถ้าคนใดได้ช่อดอกไม้ จะได้เป็นเจ้าสาวคนถัดไป อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสนุกสนานภายในงานด้วย โดยสรุปแล้ว ศาสนาทุกศาสนามีสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่แตกต่างกัน มีแนวทางการปฏิบัติตัวที่แตกต่างกัน ซึ่งตัวอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนี้ เป็นแนวทางการปฏิบัติตัวของประชาชนอาเซียน ซึ่งไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็สามารถเข้าไปศึกษาพิธีกรรมต่างๆของศาสนาคริสต์ได้ หรือจะเป็นแนวทางการปฏิบัติตัวของคนที่นับถือศาสนาอื่น เมื่อไปร่วมงานแต่งงานของชาวคริสต์และมารยาทที่ควรปฏิบัติเมื่อเข้าโบสถ์ เพราะโบสถ์นับว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดของชาวคริสต์ นับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่สงบ ควรให้ความเคารพและปฏิบัติตัวให้ถูกกาลเทศะ
Audio Jungle.
แปด อ๋อมีแปดอยู่แปดศูนย์เจ็ดครับ มีเพื่อนอยู่ อ่ะเอาเลย ไกลไปออกมาเดินออกมา เออ
Why?
ถ่ายทำไมแก่แล้วไม่เอา จะไปทำสารคดี
Audio Jungle.